สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้กับ Kru Jubjang นะคะ จากคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ และการนำข้อมูลที่เราอ่านได้ไปตอบคำถามกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหลักการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยคืออะไรนะคะ การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ ก็คือการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แสดงการเปรียบเทียบจำนวนหรือปริมาณสิ่งของต่างๆ ของข้อมูลตั้งแต่ 2 ชุดขึ้นไป โดยมีหลักการเขียนดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เขียนชื่อแผนภูมิไว้ข้างบนก่อน เพื่อแสดงว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลใด รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ใช้แสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ ต้องมีความกว้างเท่ากัน และต้องเริ่มเขียนจากระดับเดียวกัน ถ้าเขียนในแนวตั้ง ให้เขียนจากด้านล่างขึ้นด้านบน ถ้าเขียนจากแนวนอน ให้เขียนจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ ความสูงหรือความยาวรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป แสดงถึงจำนวนหรือปริมาณของแต่ละรายการ ระบายสีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือใช้สัญลักษณ์แสดงให้เห็นถึงความต่างของข้อมูลแต่ละชุด โดยข้อมูลชุดเดียวกัน ให้ใช้สีเดียวกันหรือสัญลักษณ์เดียวกัน พร้อมทั้งเขียนรูปอธิบายไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อนี้เป็นตารางของข้อมูลแสดงประชากรไทยจำแนกตามเพศในปีพ.ศ. 2554 ขั้นแรกก็คือเขียนชื่อกำกับไว้ข้างบนนะคะ ว่าแผนภูมินี้เป็นแผนภูมิที่แสดงจำนวนประชากรไทยจำแนกตามเพศปี 2554 เขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แสดงจำนวนประชากรไทย โดยต้องมีความยาวเท่ากัน และเริ่มเขียนจากระดับเดียวกัน ก็คืออันนี้ก็คือเขียนจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ โดยมีรายการดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ เพศชายมี 5,807,672 คน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพศชาย 10,768,746 คน ภาคกลางเพศชาย 7,831,061 คน ภาคใต้เพศชาย 7,715 คน ต่อไปเป็นเพศหญิงค่ะ เพศหญิงก็เขียนคู่กันเลยนะ เพราะมันเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ เพศหญิงภาคเหนือมี 5,975,639 คน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพศหญิง 10,817,137 คน ภาคกลางเพศหญิง 8,229,080 คน ภาคใต้เพศหญิง 4,543,140 คน แล้วเราก็ใส่สีเพื่อดูความแตกต่างนะคะ โดยที่เพศชายเนี่ยครูจะใช้สีน้ำเงิน เพศหญิงครูจะใช้สีแดง แล้วก็อย่าลืมเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะว่าเราใช้เพศชายสีน้ำเงิน เพศหญิงสีแดง แล้วก็เขียนตัวเลขกำกับไว้ เพื่อที่จะได้อ่านข้อมูลง่ายขึ้น แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมใส่แหล่งที่มาด้วยนะคะ ถ้ามีนะ ค่ะ ก็จบไปแล้วกับการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ เดี๋ยวนักเรียนลองไปเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบด้วยตัวเองดูนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 55 ถึง 56 จำนวน 2 ข้อเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ถ้าสงสัยไลน์มาถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ